พี่เอ๋ยครับ พี่เอ๋ยกำลังทำอะไรอยู่เหรอครับ
อ๋อ พี่กำลังตัดต้นอ่อนผักบุ้งอยู่
โอ้โห น่าสนใจจังเลยครับ พี่เอ๋ยช่วยสอนวิธีการทำหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยจ้า แล้วนายรู้ไหมว่าผักบุ้งมีชนิดอะไรบ้าง
ผมว่าผักบุ้งมันก็คือผักบุ้งนั่นแหละครับ
ไม่หรอกผักบุ้งน่ะมีอยู่ 3 ชนิด คือ 1. ผักบุ้งไทย ผักบุ้งไทยจะมีลักษณะลำต้นสีม่วง นิยมนำมากินกับส้มตำ 2. ผักบุ้งน้ำ ผักบุ้งน้ำจะมีลักษณะลำต้นอวบ แล้วนายรู้ไหมว่าผักบุ้งชนิดนี้ปลูกอยู่ในไหน
ปลูกในน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้อง นิยมนำมาทำเย็นตาโฟหรือแกงเทโพ
อ๋อ ผมกินประจำเลยครับ
3. ผักบุ้งจีน ผักบุ้งจีนจะมีลักษณะลำต้นไม่อวบเหมือนผักบุ้งน้ำ และลำต้นจะเป็นสีเขียว นิยมนำมาผัดผักบุ้งไฟแดง
อ๋อ แม่ผมเคยทำให้กินอยู่ครับ แล้วพี่เอ๋ยกำลังปลูกผักบุ้งชนิดอะไรอยู่เหรอครับ
พี่กำลังปลูกผักบุ้งจีนอยู่ค่ะ
อ๋อ น่าสนใจจังครับ พี่เอ๋ยช่วยสอนวิธีการทำหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยจ้า อุปกรณ์นะก็จะมี 1. เมล็ดผักบุ้ง 2. ดิน 3. ตะกร้า ส่วนวิธีทำเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยนะ อย่างแรก นำเมล็ดแช่ลงในน้ำ 12 ชั่วโมงหรือ 1 คืน สังเกตว่ามีรากเริ่มงอก 2. ดินนำดินใส่ตะกร้า ร่อนดินให้ละเอียดเพื่อให้ง่ายต่อการงอกของต้นอ่อนผักบุ้ง เดี๋ยวนายทำเลยนะ ใส่ นายเห็นไหมดินเราจะใช้ประมาณนี้นะ
เห็นครับ
3. นำเมล็ดโรยลงในดิน วิธีโรย จะโรยให้เรียงกัน นายลองโรย 4. รดน้ำเช้ากลางวัน เย็น 10-14 วัน ก็สามารถเก็บไปบริโภคได้
โห ง่ายจังครับ แล้วถ้าเราจะขายหรือแบ่งขายเราจะต้องทำยังไงเหรอครับ
2 ขีด 50 บาท 1 ตะกร้าแบ่งได้ 3-4 ถุงค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนระดับชั้นประถมศึกษา ขอจบการสาธิตการเพาะต้นอ่อนผักบุ้งเป็นเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ